สวัสดีครับผม เจมส์หากินทั่วทีบนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองเตานะครับผม มาจองหมายนะครับ วันศุกร์ครับ ขึงเชือกด้วยนะครับผม แต่ว่าทางกรรมการเขาว่าไม่มีจองนะผมใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ปลาขึ้นดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ครับว่าปลานิลจะมีตัวไหมนะครับ อาทิตย์ที่2นะครับผมที่เขาเปิดนะครับ แต่ก็มีขึ้นน้ำอยู่นะครับผมปลานิล ก็ว่าจะไปดักหนูนะครับผม เห็นรูหนูไว้ข้างหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดักหนูกันก่อนนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูครับผม ฮะ
นี่เรื่องว่าเป็นนั่นซองลง
มันมีเปียวผมอยู่นี่ ดูครับผม
นี่
โอ้รูบักไงวะ
เจมส์ นี่ซอง
คือแม่งทึ่งเหรอ
เออใช่นี่พอดีตัวนึง
อย่างตาหมาอันที่ <laughs> เดี๋ยวดักข้างล่างหนึ่งนะครับผม ฝั่งนู้นหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ ดูครับผม ใหม่ๆเลย โอ้บักไงวะ เปรี้ยว ลุงให้น้านะครับผม รูหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับ มีกับอยู่ซี่หลังนะครับผม กับเหล็ก modify โฟกัสมาโฟกัสนะครับ ไปดักซี่หลังผมดักก่อนนะครับผม อ่ะ ดักแล้วครับผมนี่ ดูออกมาใหม่ๆครับ ซี่หลังนะครับผม ข้างบนนู่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้สอง ในป่าสามหนึ่งครับตัวสีขาวกลับครับ <laughs>
ตัวสีขาวครับ
ซี่ข้างบนนะครับผม ดูสวยๆเลย แปลออก อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะครับผม เอาครับผมตอนนี้ก็เวลา3 ทุ่มนะครับ ยามหนูครับผม มาดูหนูกัน ปนังปอกดังแป๊กเลย โอ้ก็หนิ่งอยู่คือเก่าไอ้ ท่านได้ออกดอกผมว่า
มันเหมือนให้นั่ง
มันนิ่งอยู่
อันนี้
นิ่งไงผมมันนิ่งนะครับไม่เข้า
ดีโคตรออกด้วยนี่ นี่ใหม่ๆเลย
นุ่นก็นิ่งนะครับผม ไปเบิ่งฝั่งนุ่น มีปะ เอออยู่คือเก่า
เนี่ยเนาะ
แม่นปะ
ไอ้
จักแล้ว เหลี่ยมๆดิว่าแม่นบ่เนี่ย
ไม่เห็น
<laughs> มีปะ บ่คือดอกมือเศร้าขยำ
อู้น้ำใช่ไหม
เอ๊ โอ้ บอกเลยมื้ออื่น จะบ่ได้อาบดอกน้ำ เป็นจั่งซี้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ คือเป็นจั่งซี้ โอ้ นินโบ ไซส์8 ขีด เรียบร้อย มาแล้วครับผม เอ้า แต้มแรก <laughs> หนังเหนียว หนังเหนียว <laughs> ปลามหาอุดว่ะ <laughs> ปลาหนังเหนียวเนาะ อะ กิน นี่ของแท้เลยนี่หนังเหนียวนี่ กินดอกปลาน่ะ โอ้โอ้ หนังเกียกเลย โอ้ ไปโชว์ปลาก่อนไปเลย ปวดตัวนี้อันตราย บอกไป นั่นแหละได้ปลาหนังเหนียวไป จกปากเลย นี่ แล้วก็รอยอย่างนั้นนึง ตัวแรกมาแล้วครับ สวยๆ อ่ะ ไปกันตัว
หนังตึงเลย นี่ต้องรุ่นนี้ครับนี่แซ่บเผาเนี่ย ต้มแซ่บ มาแล้วเด้มาแล้วเด้
สองดวงเลยวะ
สองดวงเนี่ย
เต็มปาก นี่ลาเสียวเงี้ยเราไปเงินผมจะไปล่องตีบอลได้ มันเขา ว่าเขาก็ตีที่ไม่ก้อนไม้ตีที่ไม่มันมึงว่ามันหมูจักเงี้ยวันนะ ปลานิ่นเนี่ยแต่ปลานิ่นน้องก็จะกินหรอกครับมันหยาบคือผมมานั่นแหละ ถามผู้ซอยใต้เนี่ยตรงนี้เรากินเสียบปะแล้วได้ไปบักเดียวนั่นแลนลากอ้อมบ่อคนน่ะ
อ้าวมาเหมือนกันครับผมแต้มแรก ไซส์6 ขีดครับตัวนี้ ลองงาม ไปกันต่อครับผม
รูปร่างปลาเนี่ย
มาเลยครับ ปลานิลแต้มที่สอง <laughs> ช็อตบอดี้ <laughs> ช็อตบอดี้ตัวนี้ แต่เกิดตัวเนี้ยเป็นแสงล้วงหน่อย อ่ะแต้มสองมาแล้วครับห่างๆครับแต่ว่าตัวสวยครับผม หน้านี้เข้าแล้วครับคนละแต้มนะครับผม ไปกันต่อครับค่ำคืนนี้อีกยาวไกล ตอนนี้ก็ตี 5นะครับผม ยามกลับกันกันนะครับ กำลังอยู่ผมใส่ไว้เนาะ เดี๋ยวดูเฮ้ยกลับรันครับผม เห็นบ่ เห็นบ่นี่ กลับรัน กลับรันไว้ รันแล้วครับ เดี๋ยวรอดูครับผมว่ามีตัวไหมนะครับผม ก็ไม่เห็นอย่างวะ ก็ว่ามีเงียบ เอ้าว่ามีเงียบเอ้า รันได้ไม่โดนนะครับผม ดูอะ เนี่ย ไม่มีตัวนะครับ เอ้า จังไหนนี่ อี อู้ห้อยขุดออกมาใหม่ๆเนี่ยครับผม มีหลังหนึ่งอยู่ในไหนาครับร้อนรูกันครับผม ดักนี้รันเลย ไม่มีตัวเฉยเลย เนี่ยผม ไม่มีตัวครับ รันเฟล แล้วนี่ครับบ่มีครับ ลองแบบนี้ แต่หลุดอยู่ด้วยรังเนี่ยผมว่า เป็นไง
บ่ลั่น
ฮะ
บ่ลั่น
ไม่ลั่นไม่ลั่น เอาอย่างนี้แหละ อ่ะอีกหลังหนึ่งครับผมหลังนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ อยู่เหมือนเดิม อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับผม แต้มแรกเช้านี้ครับ ตัวแรกหลุดไปครับผมนี่ตัวที่สองครับ มาแล้วน่าจะโลอยู่ครับตัวนี้ สวยไปกันต่อครับผม
เออ ก็เหยียบไปเลย
โบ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 
เดี๋ยวเรียนเลยเรียนเลย
โบโบ
เอ๊ะเรื่อยๆป่ะ
โอ้ยสอบมากับมาขอเลยเนาะ
นี่นวลจันทร์ ที่สดหน่อยโอ้ขายแว่น โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย สอบมากับโอ้
เอ็นมีสวิงกูอีกได้ดูดิ
เฮ้ยวันมึงเบิดแล้วยังอยู่เลย
ตัวนี้ตัวนี้เลย
หลายว่าเอาใส่อีกกระซังว่าสิลาบกิน
เออ ลาหมูแดงแล้ว
คนเดียวมีอยู่ครับนี่
เพื่อเขาว่าได้กลับบ้าน ลาบปลา
เขาได้กลับแล้วบอกตัวเขาได้กลับว่ะ เขาคิดเสียดายแต่ว่า
ฮ่าฮ่า
โทรบอกผม บ่กลับก็ได้บ่มีน้องเฮ็ดหรอก
ได้ปะ
ครับ
ยี่สกครับผม มันมาอีกแล้ว <laughs> เออ ฮะ
ผมหน่อยเรียนรู้
ปลานิล ปลายัง ยี่สกละเลียนั่นสิมันจะได้เดียวเลยนี่
แค่รู้มาอยู่นั่นน่ะเอาใส่กระตั้งเด้อเพื่อไปลาบแดง ก็บอกไปยินว่า
ลาบแซ่บพูดแล้ว
ตรงเบ็ดเกาะตรงเบ็ดเกาะเอองางเลยเนี่ย
คอย
ตรงเบ็ดเกาะ
ก็เนื้อตัด พอดีอะสามตัวเพราะลาบ หัวต้ม
ยี่สกน้อย
ตับ
โอ้ ปลาอะไร ดึงแบบนี้ปลาอะไร โอ้คือน้ำปัน
คือหมุนนั่น
คือเป็นขาวขาว ไอ้นี่ไปตก
โอ้ท้องมันเนาะเฮืองกับเขาเลย <laughs>
ก็ทองกินเด็ก จะเป็นขาวขาวหรอเอาปลานิ่ม
ไม่รู้
ตรงไหน
กินน้ำ
ลาบไปลาบ
ตักวะ
แล้วลาบเนี่ย
ตักวะ
แรงก็เงียบนะ
เออ
มันสิเฮียถิ่มปะนะว่าสิลาบปะนะ
พอกินแล้ว
อ่า
ลาบเลี้ยง ลาบพอกินแล้ว
นี่ ตัวใหญ่อยู่เด้อ
นี่ขนม
เอาครับผมตัวนี้ตัวสวยครับ ปลานิล
เฮ้ยสายเบรกอยู่ไสวะ
ขวามือ
ตัวไหน
ไปไม่สบายไหม ยัง โอ้ มันเป็นปลานิล
มาสบาย
ปลานิลไม่เห็นแต่มันมีเลย
สบายสบาย สบายหน่อย
โอ้ ผมเห็น
โอ้ปนี้
ปลานิลปลานิลครับปลานิล ปลานิลครับปลานิล
โอ้
แม่นขั้นพี่ตีนี่นี่ บ่นะ
เอามันคือตรงห้าง
มึงหูเหนียว
เอาเงี้ยกูปลาก็มากินแบบว่า มันย้ำขึ้น
มันตกลงทั้งสองอันเลยอ่ะ
ลมพัด ตัวนึงตัวนึงตัวนึงพัดโอ้
ตัวใหญ่ครับ
ตัวนี้ครับ9 ขีด <laughs> งาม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 ไปกันต่อครับผม มาอีกแล้ว เออ ทางไหน ขามเลย มายาวดิเถอะวะ ป่านี่เกิดนั่นสิ ไปย่างลงไปมัน
ตัวไหนจริงแล้ว
ฮะ ของกัน
โอ้ยหลุด
ของกันบ่ โอ้หลุดซ้ำ
วันบ้าที่ปลาที่กันนะ
<laughs> อ้าวปูแสนปูแสน แดดเริ่มออกอากาศเริ่มร้อนเริ่มอุ่น
มันหนักยังไปอีตกหน่อย
โอ้ป่านี่เฮ้ย มันยังขึ้นอยู่หมดเลยครับ
คัดสิเฮ็ดบุญ
ปูแสนชัวเป็นอย่างไรปลาหยัง
หมดดอก
เอา
แอมขึ้นน้ำรุดเลยมันไปของถุงพลาสติก้
โอ
อ่อนอย่าบอกเลยว่าบาดอย่าบอกแล้วอย่าบอกแล้วอย่าบอกแล้ว
โอ้ปลาตัวนี้เราไปเปล่า
อย่าบอกแล้ว
เออ นี่
ของถุงพลาสติก
เออ เป็นไง อ้าวคนหมานเนาะพี่เมียโอ้โหยางมาได้วัดปลาซื้อว่ะ พันวะว่าพันมันวะ เออ
ทางแดงเว้ย
โบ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 
ตายปล่อยเพราะ
มันกดได้เดียว
ไปยังล่ะ
เรียบร้อย
ปล่อยเนาะเว้ยมาตะกู เอานี่นี่
ว่าขึ้นน้ำไว้เลยน้อยเจมรุด
โอ้ตัวสวยเว้ย
อ่ะ
นี่ก็ยับเบ็ด
โอ
ตัวนี้งานนี่ไหนตัวนี้มันนี่ทางเหนียว
้ โบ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 
ยกขาขึ้นมาสิเขามาไหม
อยากขอกล้องเลยพอ
พี่เกม โอ้
โอ้ย โอ้ยส่ง
เฮ้ย
บ่รอเขาอยู่ไปไหนมาอยู่
บ่ต้องเป็นหรอกบ่ต้องไปออกจากปากปลาเลย
ลาบหมูแดงจะลาบทุกกินดอกนี่
นะผมตามไป
เจ้ารับบ้านก็เจ้าไม่ได้กินลาบไปสม มันจะลาบเพียง มันคือนะ
ลาดอย่างนี้หัวหน้า
ยี่สกน้อย
น้อยกับปลากัน
ปลาไรปลาไร ปลานิ้นน่ะ
รุดมาบ้าขึ้นเอาหรอวะ เนี่ยมันเรียนมาเนี่ย
คือเขาเร็วจ้ะ ปลาหยัง
วันนี้ยังไงก็เรียนสวน
โอ้ ไปขั้นเบ็ด ยี่สกน้อย ตรงนี้น้อย <laughs> ปลานิลมานะ
เห็นปลานิลน้ำเขาเนี่ยกับบ่เว้ย
นะครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ปลาใหญ่กินเบ็ดครับผม อย่าเพิ่งมาทางนี้ขึ้นเลย แล้ววิ่งอย่างเดียวเลย
ทำเบ็ดดิ กูตัวเขียวก็ยังไปกินอยู่
ว้าโอ้ตัวสวยอยู่ป้าน้องเป้า
โอเค Thank you.
โอ้ตัวสวยอยู่เนี่ย
โอ้ครับ
กระโหใส่โลกว่าครับ
เกมปลาดับครับเกมปลาดับ
สวยงาม
เดี๋ยวเขาก็ไม่มาตกปลาด้วยครับ
ครับผมตอนนี้ก็บ่าย 3นะครับ ผมนอนเพิ่งตื่นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะตกกลางคืนกันนะครับ กลางวันปลาห่างๆนะครับผม ได้เมื่อเช้าก็ ปลานิลเข้าพร้อมกัน 2-3 ตัวแล้วก็หายนะครับ ก็เลยว่าจะลองเล่นกลางคืนดูกลางคืนปลา ยี่สกเล็กไม่กวนนะครับผมตรงนี้ก็ยี่สกเล็กเข้าบ้างกระโห้น้อยเข้าบ้างครับผม มันก็เลยแบบ ไม่น่าเล่นนะครับปลานิลห่างด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอ ลุ้นกันตอนเย็นครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะหมานไหมนะตอนนี้เขาก็ได้เรื่อยๆนะครับผม ว่าจะไปปั้นเหยื่อตีสัก 2-3 ไม้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือร้อนนะครับผมแดด ไม่ไหวครับก็เลยแบบนอนดีกว่าครับเก็บแรงตกกลางคืนนะครับ เดี๋ยวไปดูครับผมบรรยากาศตอนเย็นนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม
ขึ้นอยู่นี่เพราะถ้าโดนบาดนี้มันมาขึ้นที่หน้าเบ็ดเก็บ บาดนี้มันไปขึ้นที่หน้าเบ็ดเฮาว่า มันจับขึ้นไปเรื่อย วันนี้ เด็กเบ็ดเพิ่น เมียเพิ่น มันมัก บ่อยู่แล้ว ปลานิ่นนี่ดิกินจังซี่ นี่ดิ บ่แม่นปลาแนวอื่นกันหลัก
ถ้าดังก็สิได้นอนมันเนี่ย เอา โอ้ย แม่น โอ้ยอยู่ ไปยังไง ปานนี้
นี่มันคันล่างเงี้ยมีแต่ปลานิ่นหมดสิบ่ คันปลาอีโซมันสิบ่ลากน้ำนี่
ตายเอ้ย ไปยังไง
นี่
ยี่สกน้อย
ฟาดนึงเลย สาโฆษณาอย่างดีว่าลายเขาเงี้ยปลานิ่น
ไปอีสุ
บ่ ไปอีโซก็ต้องกอทอก
ปลานี้ต้องปลานี้ไงไหม
แต่เบิ่งดาวนายจะเป็นปลานิ่น
ก็ดิจังสิติดกี้เนี่ย
ถ้ามันไปอีโซก็คือกอทอง
นี่ ระดับนี้เราต้องไปยี่สกเลยนี่เนาะ
นี่ครับ ปลาอะไรเอ่ย
ปลานิลครับผม
โอ
โอ้ยกอทอ้งมันความเนาะ
โอ้ทองเลย
นางหยาบดิ
เห็นปะ มารุดเลย
เขาแม่นกินมาแรงนี่วะ
หัวเหลี่ยมๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เคยนางหยาบแต่ว่าถ้าอยู่บ้าน
นี่หวาน
มันเป็น อาบ่เอื้อนเอาปากตู้ๆเนาะ
อันนี้บ่หยาบอันนี้คือป้อมแท้คือปลาช็อตแท้
ปลาหลุดไหม
มันได้สองตัวแล้วปลาแบบนี้
มันก็ดึงแห้งอะมันกอยัง
มันช็อตดิ
ขอต้องปากดิ
บอมขอหนึ่งมันต้องมีหม่องกอล่ะ
เมื่อกว่า
เอามันก็ตื้อ
มันมาหลุดอยู่ไกลๆเหรอคุณผู้ชม
ไหนกันเบ็ด
ใส่มือไหม
ปลานิลมาอีกแล้ว งามๆ5 ขีดครับตัวนี้
เนี่ยมันมีต้นไม้ย่างหกเลยนี่
ฟังหนาเกินว่ะพี่
มันปวนปลานี่เด้อ
บ่มันเป็นต้นไม้สองอันสามอันเลยดิ
ฮะ
มันเป็นป่าไม้เลยอย่างดีเลยดิมันไม่ได้ของเขาคิดดิของเขาคิดมันมีป่าไม้ดิ
มันเล่นฟังข้างไหนข้างข้าง ข้างข้างทางมัน
บ่รู้บ่เห็น ลงไปตักแม่ เฮ้ยก็บ่ไปตักไป มาเก็บในนั้นมันที่สุด
จัดการเองที่นอน
ปลาอีสุด
รับเสียนเขาแล้วจะไปยุ่งกับเขา
เออเขียนอะไรเนี่ย
ปล่อยครับดินตะขอไปตักกันตื้อตื้อแข็งไปตักให้อยู่
ยี่สก
มึงเห็นปลากูแล้วเนาะ เห็นปลากูแล้วก็บ่ตักเนาะ นี่การนั้นมาเบิ่งกูอีกปลาที่ขึ้นน้ำแล้ว โอ้มีแต่คนราคาเยอะหลายนะ
มาแล้วยี่สกน้อยครับผมมาเลี้ยมว่ะมึงสูงอ่ะ
ยี่สกเนาะ แต่ว่า
ปลานิน ปลานินนี่
ยี่สกมันสับแห้งหลายมันนอก
ก็คืนยี่สกน้อยครับ ตัวเงี้ยป่ะน่ะ โอ้
ปล่อยไปตา
โอ้ปล่อยมันสาโอเคครับปล่อยตัดอีกแล้ว โอ้
อันนี้
ปลานินใส่เลยดิ
ฮะ
ปลานินกระโดด เอามันขึ้นนี่ก็คือกวนเนาะ
ไอ้โหดงัด
อยู่ใส่ดูนี่
เดี๋ยวเก็บหมอนออกมา อ้วนปลานิลนี่ร้อยหลามแม่ง
เหมือนกับว่าปลานิลหรือว่าไงกัน <laughs> มันจะน้อย
มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับปลานิลครับปลานิล
บัวครับเข้าปากครับ บูบู
มาแล้วครับ นินโบนินโบครับ
ขวดในวันนี้ โอ้ใส่เอฟเฟกต์ความวะ ใส่เอฟเฟกต์ความมาเอามาใส่ควนเอามาใส่ควน
บูบูเลยตัวนี้ จับตาโอ้
ตั้ง
บูบูแล้วครับตัวนี้ โอ้ย จับตา ไซโล
มันอ่ะมันควนอ่ะมันปลาหน่อยลุงไหม แม่นปุ๊บเลย
หนักตึง ไซโลตัวนี้ครับผม แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วครับค่ำๆครับผม สุดยอดไปกันต่อ เอาครับผม กับข้าวเย็นวันนี้ เผาปลาปลาบ้าครับแล้วก็ปลาหมอ บรรยากาศยามเย็น โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับ มีหมอกมีควันนิดหน่อยแม่ม บรรยากาศดีครับผมข้างกองไฟครับ อ่ะเราเตรียมสถานที่กินข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวตอนเย็นได้ตกก็ ไม่รู้ว่าจะได้ตกไหมนะครับไม่งั้นก็พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผม ชม มาดูกับหนูนะครับ ดูครับผม ไม่รู้ว่าตัวอะไรโดนนะครับผม หลุดไปนะครับ หัวอย่างน้อยนี่เนาะ หมุนเบิดว่ะ ไม่มีรอยโดนเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรไปกินลำเนาะก็เรียบร้อย อ่ะดักไว้ก่อนครับผม บรรยากาศค่ำๆกำลังจะหากับเขาว มีปลามาทักทายหนึ่งตัว ปลาหยัง
อีโซก อีโซกนี่ เมื่อคืนนอนน้ำ
โอ้ปลานิลยี่สกไอ้นู่นนี่คุณน่ะ ไง
ปลาวรหันบ่ไอ้ปลา รู้มันเป็นอันนี้บ่
เป็นหยัง
มันเป็นปลาหนังเหนียวบ่
บ่แม่นปลายี่สก
ฮะ
ยี่สก
อีโซก อีโซกนี่
เออ ยี่สก มันยี่สกครับผม เผาปลา เกี่ยวกับข้าวเหนียวแซ่บๆปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ปลาหมอใหญ่ เยอะๆครับผม
มันเงียบ
เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์อีกหนึ่งวันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ